มินิน
มินินเห็นหมูยังนี่หมู โอ้ โหไม่เห็นนะนึกว่าก้อนหินใช่ไหม อลังการมากเด็กเลี้ยงแกะนะเนี่ยโอ้โหมินินเห็นยังเด็กเลี้ยงแกะมินินเรียกเราแกะแกะนี่มาแล้ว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 โอ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้วโอ้ย โอ้โหดูมินินเขาตื่นเต้นนะเนี่ยมินินโดนหนามตำเหรอฮะโอ้นี่มายืนโดนหนามตำอยู่มินินนี่มันหมอนทองหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม โอ้กลิ่นหอมมาถึงนี่เลยมินินเห็น สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มินินเขามาอยู่ที่นี่นะนี่ Swiss Sheep Farm นะนี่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 แบบนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวมินินเขาจะพาไปลุยนะครับว่าข้างในอ่ะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับโอ้ดูกินนมกินนมนะเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับมินินพร้อม
ลุยกันเลย
ไปลุยกันเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยนะ บ๊ายบาย
นี่เดี๋ยวจะพามินินไปเลี้ยงแกะนะครับโอ้โหดูโอ้ยนี่น่ากลัวมากน่ากลัวมากโอ้โหนี่มัน ปีศาจหรือเปล่ามินินฮะเนี่ยโอ้โหดู ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะดูมินินเนี่ยโอ้โหดีใจดีใจ อะไรครับอะไรครับ อ๋อนี่มินินเขาบอกเขาอยากไปบ้านหลังนี้นะโอ้โหนี่มันแบบ เป็นบ้านผจญภัยหรือเปล่ามินินนี่ วัวแดงมินินวัวแดงนี่นี่ โอ้ยน่ารักน่ารักโอ้โหยังไงยังไงทักทายยัง วัวบ้องแบวน่ารักนะเนี่ยอะไรไม่ได้หนีอะไรอ่ะฮะโอ้ดิเพื่อนโอ้แกบุกแกบุกแกบุกโอ้โห ดู มินินกับแม่นะโอ้โหดูหนีขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ โอ้โหดู มินินป้อนดิป้อนเนี่ยเห็นไหมมินินเรียกแล้ว แกะแกะนี่มาแล้ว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 โอ้กินแล้วกินแล้วกินแล้วโอ้ย โอ้โหดูมินินเขาตื่นเต้นนะเนี่ย นานๆนี่เจอแกะแบบว่านี่แบบเลี้ยงแบบปล่อยแบบฟรีสไตล์เลยนะครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆตอนนี้มินินอยู่กับนี่ครับนี่เป็นจุดถ่ายรูปฮาโลวีนนะมินินเห็นนี่พี่ผียังเนี่ยพี่ผีเนี่ยเห็นปะ ถือตะเกียงอ่ะโอ้มินินนี่ pumpkin หน้าผี นู่น pumpkin ฟักทองหน้าผีอะเพื่อนๆโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะนี่ลาสีสวยมากเลยอ่ะโอ้โหดูดินี่เขากินเหมือนกันนะนี่ กินเหมือน กินหญ้าขนเหมือนแกะเลยอ่ะโอ้โหดู
มินินฟินเฟอร์
โอ้โหนี่ ชัดๆนะเพื่อนๆนี่ชัดๆนะลาโอ้โหสวยมากสวยมากโอ้โหดู ขนนุ่มแน่นอนนะแบบเนี้ยโอ้โห ไหนมินินอ่ะเร็วป้อนป้อน โอ้โหนี่ฮะอุ้ยดูเขาโอ้โหสนุกสนานมินินบอกสนุกสนานนะโอ้โหเอามินินตัวเล็กไงตัวเล็กไง อ่ะ โอ้ยตัวใหญ่มาโอ้ยโอ้ย เล่นกันเล่นกันเมื่อกี้เล่นกันเอามินินป้อนเลยใกล้ๆใกล้ๆครับ เนี่ยเดี๋ยวเข้าอีกมินินเร็วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาออกมาไม่ได้ โอ้นี่เขาแบบโอ้กินแบบอร่อยมาก โอ้ นี่ตัวเล็กตัวเล็กมินินตัวเล็กตัวเล็กเร็ว อ่ะป้อนหน่อยป้อนหน่อย แบบนั้นนะครับโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้ตัวนี้กำลังเคี้ยวอยู่เลยเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆดู เหมือนวัวแคระนะแต่จริงๆมันเป็นคือลา นี่เพื่อนๆนี่เป็นหญ้าขนนะเนี่ยมันจะมีปลายแหลมกับโคนนะเราต้องยื่นฝั่งโคนให้นะ เพื่อให้หญ้าไม่บาดมือนะนี่เป็นเทคนิคนะครับอะไรอะไร อะไรโอ้ เป็ดมินินมีเป็ดมาด้วยโอ้โหนี่แบบปล่อยเดินอิสระเลยนะเนี่ยโอ้โหที่นี้แบบธรรมชาติมากๆดูเป็ด โอ้โหนี่เป็ดโอ้โหเป็ดแปลกๆนะหน้าตาแบบแปลกๆนะเนี่ยโอ้โหแบบเดินชิลมากอ่ะนี่แครอทแครอท อุ้ยกินกินนี่เป็ดกินแครอทนี่ไง อุ้ยอุ้ยกินใจเลยกินอุ้ย ชอบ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 อุ้ยไม่ตัวเล็กเอาไป อุ้ยแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วเพื่อนๆอุ้ย นี่นะอุ้ยค่อยๆกินค่อยๆกินอ่ะ อุ้ยนี่เป็ดกินแครอทนะไอ้ โอ้โหนี่ น่ารักน่ารักนี่เพื่อนๆตอนนี้ไม่ได้ถึงโซนถ่ายรูปที่อลังการมากนี่เป็นรูปปั้นใหญ่ยักษ์นะเนี่ย เด็กเลี้ยงแกะนะเนี่ยโอ้โหมินินเห็นยังเด็กเลี้ยงแกะ โอ้โหดูดิ โอ้โหใหญ่โต อลังการมากอ่ะโอ้ดูมินินวิ่งไปนู้นแล้ววิ่งไปนู้นแล้วทำไรทำไร ฮะโอ้ขี่แกะขี่แกะ โอ้โหยังไงยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย โอ้นี่ใส่เสื้อเหมือนแกะเลยนะสีเหมือนกันเลยอ่ะมินิน โอ้โหดูสนุกสนานนะเนี่ยโอ้โหชอบใจชอบใจ ตอนนี้มินินอยู่ โซนทางวิบากของมินินโอ้โหนี่ชอบชอบนะเนี่ยโอ้โหนี่ฮะ เพื่อนๆคนไหนชอบทางวิบากสวนสนุกแบบนี้นะโอ้โหต้องมานะครับต้องไม่พลาดแน่นอนนะโอ้โหดูมินินนี่ โอ้โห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 ชอบชอบชอบเนี่ยโอ้ สนุกสนานนี่ก็เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะนี่นะเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์นะครับ โอ้โหน่ากินน่ากิน นี่ตรงนี้ก็มีนะเป็น รถของเล่นนะนี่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 ครอบครัว snowman นี่ เพื่อนๆนี่โหครอบครัว snowman เนี่ย โหจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับสวยงามโหดูเพื่อนๆวิ่งมินินวิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอะอะไร อะไรอะอะไรอะฮะอะไรมินินทำอะไรอะ อะอ๋อกัดแอปเปิลเหรอโอ้โหนี่โอ้โหมินินเขากัดแอปเปิลยักษ์นะโอ้โหแหว่งเลยครึ่งลูกแล้วเพื่อนๆนี่โอ้โหดูสิ โอ้นี่แอปเปิลยักษ์นะโอ้โห มินินบอกว่ากินอร่อยมากนะอิ่มไปหลายเดือนเลยเนี่ยลูกเนี้ยดูเพื่อนๆเลยมินินไม่รู้เจออะไรอีกแล้วอะไรอะไรมินินอะไรครับเนี่ย โอ้นี่ Transformer โอ้โหเนี่ย เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆนี่ เป็นหุ่น Transformer นะนี่ โหนี่มินินเขาแบบวิ่งแบบสนุกสนานนะเนี่ยนี่อะไรอะอะไรอะบ้านแบบ 3D เพื่อนๆเนี่ย มันเป็น 3D มินิน เป็น3มิติอะรู้จักป่ะนี่มินินเข้าไปพาไปดูนะเพื่อนๆเนี่ยเหมือนเขาขี่ม้าออกมาจากภาพอะมินิน นี่นะเพื่อนๆมินินมีปีกแล้วนะโอ้โห มินินบอกว่า ปีกขึ้นที่หูโอ้โหปีกขึ้นที่หูอะไรครับอะไรครับ ไหน โอ้ยมินินบอกมีคนฉี่ออกมา นี่เขาฉี่อยู่เห็นไหม ไอ้เขาฉี่ใส่หัว <laughs> นี่เขาฉี่ใส่หัวนะระวังนะโมนาลิซานะแบบโอ้ดิกำลังเป่าผมซะกระเจิงเลยนะผมกระเซิงเลยนะโอ้โหดูสินี่ตอนนี้เรามานี่เป็นอีกโซนหนึ่งนะเพื่อนๆเนี่ย เหมือนเมืองนอกเลยนะโอ้โหนี่เหมือนอยู่ในเมืองนอกเลยนะแบบพวกซันโตรินีอย่างนั้นนะโอ้โหนี่ ออกแนวเม็กซิโกหรือเปล่าฮะดูมินินเดินแบบงงๆนะ งงๆนะ เม็กซิโกไม่ใช่แมคโครนี่เอาจากไหนอะแมคโครฮะนี่เป็นโซนถ่ายรูปกับรถโบราณนะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหดิ เป็นแบบ เป็นอู่รถโบราณนะเนี่ยเป็นเหมือนปั๊มแก๊สด้วยนะโอ้โหดูสวยงามสวยงาม
Okay.
ตรงนี้เป็นทุเรียนยักษ์เพื่อนๆนี่ King of Fruit นะนี่ราชาของผลไม้เลยครับเอ้าเฮ้ยมินินโดนหนามตำเหรอฮะโอ้นี่มายืนโดนหนามตำอยู่โอ้ มินินนี่มันหมอนทองหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมโอ้โหกลิ่นหอมมาถึงนี่เลยมินินเห็นไหม นี่เพื่อนๆเมื่อกี้เป็น King of Fruit ใช่ไหมตอนนี้เป็น Queen of Fruit แล้วนะนี่คือ มังคุดนะโอ้โหดูมินินแบบนอนคุดคู้อยู่เลยนะโอ้โหดูนี่มังคุดยักษ์นะครับเป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะโอ้โหดิ สวยงามสวยงาม นี่นะตรงนี้เป็นแลนด์มาร์กเลยนะเพื่อนๆนี่ Swiss Sheep Farm นะกับนี่กังหันยักษ์นะนี่หมุนได้ด้วยนะนี่เพื่อนๆนี่ โหนี่หมุน ของจริงเลยนะนี่นะโอ้โหดู สวยงามสวยงาม ตรงนี้เป็นแครอทยักษ์นะเพื่อนๆนี่โอ้โหดู เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดนะนี่นะสวยงามสวยงามนะนี่ แครอทพ่อแครอทแม่แครอทลูกนะครับโอ้โหสวยงามสวยงาม
Okay.
ตอนนี้มินินขึ้นไปนั่งบนรถไฟนะนี่นั่งแบบ ตู้สุดท้ายเลยนะนี่หัวขบวนอยู่ทางนู้นนะครับ นี่ดูมินินนะ โอ้โหนี่เป็นมินินรู้เปล่าสีแดงมันคืออะไรเนี่ย สีแดงคืออะไรนี่สตรอเบอรี่นะนี่เห็นไหมเป็นบนหลังคาเป็นสตรอเบอรี่นะครับ
Okay.
ถ่ายรูปกับแกะเหรอเนี่ยฮะโอ้โหนี่แกะสีแดงนะนี่มันเป็นดงแกะหรือเปล่ามินินเนี่ย มีแกะสีสันต่างๆอ่ะ อะไร อุ้ย หมูยักษ์เพื่อนๆนี่ โอ้โหตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก โอ้โหนี่ใหญ่มากเลยนะหมูตัวเนี้ย โอ้ดู โหเดินชิวๆนะเนี่ยโหเดินแบบสนุกสนานนะโอ้ดูหางกระดิกแล้วนี่ เจอหมูต้องกระดิกหางทุกตัวเลยนะเนี่ยหมูหรือหมาเนี่ยโอ้ดู กระดิกตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กนะโอ้โหดูมีความสุขมากๆอ่ะเมื่อกี้มินินหายไปไหนแล้วอะ ฮะเมื่อกี้เห็นอยู่แถวเนี้ย ไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ มินินอยู่ไหนอะนี่เป็นแกะสีน้ำเงินเอ้าอยู่นี่เหรอโอ้โหไปแอบอะไรอยู่หลังแกะเนี่ยฮะ แกะยักษ์นะเนี่ยโอ้โหดูใส่เสื้อสีเหมือนแกะเลยนี่นะเพื่อนๆนี่หมู ยักษ์นะนี่เดี๋ยวดูมินินเดินไม่รู้เห็นหมูหรือเปล่าเนี่ยเดินมาเนี่ยฮะมินินเห็นหมูยังนี่หมูนะโอ้ โหไม่เห็นอะไรนึกว่าก้อนหินใช่ไหม
Chase the weasel.
Monkey That is all in good fun. Pop goes the weasel. มินินฟินเฟอร์